ทีนี้จากเรื่องของเงาะไปดูเรื่องของชาวนาบ้างที่เขาผันตัวไปเป็นคนที่ขึ้นต้นตาลโตนดตอนนี้ก็มีรายได้หลักพันเลยนะครับ อดีตลูกชาวนาจังหวัดสุราษฎร์ธานีผันตัวยึดอาชีพขึ้นตาลโตนดสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวหลักพันบาทต่อวันพร้อมได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์จากสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาเพื่อทำผลิตภัณฑ์จากตาลโตนดครับ นายสุมาศศรีเทพอายุ 59 ปีท่านนี้นะครับอยู่ที่บ้านเลขที่ 91 หมู่ที่ 3 ตำบลท่าเคย อำเภอท่าฉาง จังหวัดสุราษฎร์ธานี กล่าวว่าที่ผ่านมานะครับในอดีตตำบลท่าเคยก็มีการประกอบอาชีพการทำนาและตามคันนาส่วนใหญ่ก็จะมีต้นตาลหรือว่าต้นตะโนดเป็นจำนวนมากนะครับเมื่อตำบลมีการขยายตัวถนนเข้าถึงหมู่บ้านทำให้การทำนาหายไปเหลือเพียงไม่กี่คนที่ยังคงทำนาอยู่ส่วนพื้นที่นาก็ทำเอาไปทำสวนยางพาราปั๊มน้ำมันแล้วก็ปลูกมะพร้าวเลี้ยงครอบครัวแต่ตามคันนาก็ยังมีต้นตะโนดเนี่ยยังคงตั้งเด่นตระหง่านอยู่นะครับ
ซึ่งการขึ้นต้นตาลโตนดนะคะ เริ่มแรกจะขึ้นต้นที่ไม่สูงมากนัก เมื่อเกิดความชำนาญนะคะ ก็จะขึ้นต้นที่มีความสูงขึ้นเรื่อยๆ จนทำเป็นอาชีพขึ้นต้นตาลโตนด ตนเองเป็นรุ่นที่ 3 แล้ว โดยเริ่มขึ้นตั้งแต่อายุ 10 ขวบ จนปัจจุบันอายุเกือบจะ 60 ปีแล้ว ในแต่ละวันจะขึ้นวันละ 2 รอบ รอบเช้าและรอบเย็น เพื่อไปนำน้ำตาลโตนดมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อจำหน่ายให้กับลูกค้าหรือผู้ที่สนใจ
ครับ
อาทิน้ำผึ้งตาลโตนด จำหน่ายขวดละ 120 บาท น้ำส้มโหนด ขวดละ 20 บาท น้ำหวานเมา ขวดละ 30 บาท น้ำตาลสด ขวดละ 10 บาท น้ำตาลแว่นกิโลกรัมละ 150 บาท แต่ละวันนะคะจะมีรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆ วันละประมาณ 1,000 บาทค่ะ
นอกจากนี้ครับทางกลุ่มทำตาลโตนดบ้านใหม่ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาและสำนักงานวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษานำเครื่องกวนสำหรับผลิตภัณฑ์น้ำตาลมามอบให้เพื่อกวนน้ำตาลโตนดนะครับใช้แทนแรงงานคนเพื่อประหยัดเวลาแต่ที่น่าเสียดายก็คืออาชีพนี้กำลังจะหายไปเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเด็กรุ่นหลังไม่มีความสนใจที่จะทำอาชีพนี้แล้วนะครับและต้นตาลโตนดก็กำลังจะหมดไปเพื่อนำที่ดินไปทำการเกษตรอย่างอื่นที่สร้างรายได้ดีกว่าทางนี้หากใครสนใจผลิตภัณฑ์จากน้ำตาลโตนดก็สามารถติดต่อได้นะครับที่คุณสุมาศศรีเทพหมายเลขโทรศัพท์ 0901615918 ได้ทุกวันหรือว่าไปซื้อที่กลุ่มได้ในพื้นที่ที่บริเวณตำบลท่าเคยอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ